อย่างที่บอกคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงต้นของรายการว่าตำรวจยังไม่ตัดประเด็นที่ว่าคนก่อเหตุน่าจะมีความเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ตำรวจคิดแบบนั้นน่ะนะคะก็เพราะว่าที่ร่างของน้องชมพู่ถูกตัดผมออกไป
ครับ อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าใครตัดออกไป
ครับ
อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าคนร้ายหรือใครก็ตามตัดออกไปแล้วก็ไปทำพิธีทางไสยศาสตร์ดังนั้นประเด็นเรื่องนี้ค่ะเรื่องของผมของน้องชมพู่ที่ถูกตัดออกไปส่วนหนึ่งเนี่ย เราไปคุยกับนายจักรพันธ์การสมพศ jackkumanthong แจ็คกับจิวอะค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าการสะกดวิญญาณเนี่ยนะเพื่อลดกำลังพลังงานของวิญญาณให้อ่อนลงเพื่อให้วิญญาณลืมไม่รู้ว่าใครฆ่าหรือใครเป็นคนร่วมมือในการก่อเหตุค่ะ อันนี้คือเรื่องของการสะกดวิญญาณนะคะก็เลยเชื่อว่าที่คนร้ายตัดผมน้องชมพู่ออกไปบางส่วนเนี่ยอาจจะทำพิธีลักษณะแบบนี้ ถามว่าการสะกดวิญญาณเป็นลักษณะไหนยังไง เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคุณแจ็คเนี่ย jackkumanthong เนี่ยเขาบอกว่าจะใช้ดิน
ครับ
เทียน ไม้หรือฟางมาปั้นเป็นคน จากนั้นใช้เส้นผมมาวางที่หุ่น แล้วก็มัดด้วยสายสิญจน์ เพื่อทำพิธีปิดหูปิดตาวิญญาณ เสร็จแล้วก็นำผ้ายันหรือผ้าห่อศพมาห่อเอาไว้พันด้วยสายสิญจน์อีกรอบหนึ่งค่ะ ระหว่างนี้จะมีการท่องคาถาเพื่อสะกดวิญญาณแล้วก็นำหุ่นไปซ่อนไปฝังดินหรือถ่วงน้ำเพื่อไม่ให้ใครมาพบเห็น พอทำการสะกดวิญญาณแล้ว ก็ใช่ว่าคาถาจะขลังไปได้ตลอดนะคะ
ครับ
การสะกดวิญญาณจะอยู่ได้ สี่ถึงแปด สัปดาห์
อืม
แล้วค่อยๆเสื่อมลงดังนั้นคนที่เป็นคนสะกดวิญญาณจะต้องไปเติมคาถาอาคมจุดที่ซ่อนหุ่นเอาไว้ไม่ให้คาถาเสื่อม
แต่คำว่าสะกดวิญญาณน่ะไม่ได้อยู่ได้ตลอดนะครับสะกดวิญญาณนะอยู่ได้แค่ประมาณสี่ถึงแปดอาทิตย์ ไม่เกินนี้ พลังสะกดวิญญาณจะเริ่มเสื่อมลงค่อยๆลดพลังงานลงนะพอลดพลังงานลงปุ๊บเนี่ย เขาจะเริ่มหาโอกาสไปเติมแล้วเติมคาถาอาคมที่สะกดวิญญาณนี้เข้าไปอีกบางคนที่ผมเคยเห็นก็คือใช้หิน หินมาเรียงเป็นตัวณตรงนั้นเลยหินเรียงเป็นตัวแล้วก็สะกดตรงนั้นเลยก็มี
สำหรับคาถาสะกดวิญญาณคุณแจ็คบอกว่ามีประมาณสิบกว่าบทมีทั้งบทสั้นบทยาว
ครับ
ก็แต่ละคาถาจะใช้สะกดวิญญาณที่แตกต่างกันค่ะ
ครับ
เช่นสะกดวิญญาณเฮี้ยนหรือสะกดวิญญาณไม่ให้เห็นว่าใครเป็นคนฆ่า
อืม
จะมีหลายแบบนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่ทำร้ายน้องชมพู่คุณแจ็คบอกว่ามีหนึ่งคน มีคนช่วยปกปิดอีกหนึ่งคน ผู้ที่ลงมือทำร้ายน้องชมพู่ เป็นวัยกลางคนมีความรู้ทางไสยศาสตร์อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเป็นคนใกล้ตัว
อืม
ซึ่งมีตัวเลขชุดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคนร้ายคุณแจ็คก็เขียนให้ทีมข่าวของเราได้ดูนะคะ
ครับ
เลขที่เห็นเกี่ยวข้องกับคนร้ายยังไง นี่นะคะตามนี้เลยคุณแจ็คบอกว่า เดี๋ยวลองไปสังเกตดูก็แล้วกัน
ครับ
เลขเนี้ย จะเป็นเลขอาจจะเป็นเลขอายุ ระยะทาง บ้านเลขที่ เบอร์โทรศัพท์มือถือ หรือเลขบัตรประชาชน
โอ้โห
เกี่ยวข้องกับคนร้ายแน่ๆตัวเลขที่เห็นหน้าจอไปเมื่อสักครู่แล้วตอนนี้ก็ใกล้จะรู้ตัวคนร้ายแล้ว
มันจะมีมันจะมีเลขนี้อยู่
เกี่ยวข้องกับเขา
เกี่ยวข้องกับเขาเลขนี้คนจะบอกเป็นเลขหนึ่งเลขเจ็ดแล้วแต่ผมไม่รู้แต่มีเลขนี้แน่นอนไม่รู้หกกับเก้า
อืม
มีสองเลขนี้อยู่
อืม
ก็ลองไปสืบค้นดูว่า ผู้นี้คือใคร
อืม
หรืออายุ บัตรเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนระยะทางอาจจะ เอ่อ ร้อยเก้าสิบเมตรร้อยหกสิบเมตรผมไม่รู้ แต่เลขเป็นออกแบบนี้มา
อืม
ที่รู้มาเป็นแบบนี้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ที่จะเจอแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อืม
รู้แล้วด้วย
อืม
รู้แล้วและใกล้แล้วเพราะของมันเริ่มเสื่อมแล้ว
อ่านี่ฮะคุณแจ็คเขาก็บอกทางแก้เอาไว้นะ
อืม
ต้องหาคนร้ายให้เจอก่อน เพื่อให้ทราบตำแหน่งซ่อนหุ่น แล้วทำการแก้คาถาสะกดวิญญาณด้วย
ค่ะ
นี่เขาบอกประมาณอย่างนี้นะครับ อ่า ท่านผู้ชมครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับเกี่ยวกับคดีนะครับเราดูความเคลื่อนไหวเรื่องคดีของน้องชมพู่กันหน่อยในแง่ของการสืบสวนสอบสวนนะฮะไปดูความเคลื่อนไหวนะครับนี่ฮะ วันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย คือความจริงก็มีรายงานอยู่ว่าตำรวจจะเชิญไปขอข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เมื่อวานนี้ก็เชิญไปขอข้อมูลที่โรงเรียนที่ บ้านนะโรงเรียนที่กกอกนะฮะวันนี้ช่วงบ่ายครับคุณพ่อคุณแม่น้องไปที่โรงเรียนสยามกลการห้าเป็นโรงเรียนเก่านะฮะไม่ไกลจากบ้านมากนักแล้วก็นี่ฮะมีรถ
ค่ะ
เอส ยู วี สีดำคันนี้รับตัวไปแล้วก็พาจากโรงเรียนไปสภ.กกตูม ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของน้องชมพู่ประมาณยี่สิบกว่ากิโลเมตร